เต็มที่ แต่สำหรับพวกผมนั้นนะครับก็จะได้ติดตามและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมีสติ นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศของบ้านเมืองถัดจากนี้ไปนั้น ผมก็เชื่อว่าเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยและการร่างรัฐธรรมนูญนั้น ก็จะเป็นประเด็นหลัก ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับที่ ที่ก็มีเนื้อหามาควบคู่นั้น ก็คือเรื่อง กฎอัยการศึก ซึ่งก็มีการแสดงความคิดเห็นกันมากมาย นะครับไม่ว่าในซีกของพรรคการเมือง ในซีกของผู้นำรัฐบาล นะครับทีมงานโฆษกอะไรกันมากมาย ว่า จะมีการยกเลิกกฎอัยการศึกหรือไม่ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้แสดงความคิดเห็น โดยยึดเอาถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ว่าจะมีการยกเลิกในบางพื้นที่ ตลอดระยะเวลาผ่านมานั้น ผมก็เรียนกับพี่น้องหลายครั้งว่า จะไม่ได้ยินเสียงของการเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎอัยการศึกจากปากของผม เพราะว่า ผมก็รู้ว่าอะไร สามารถเรียกร้องอะไรไม่สามารถเรียกร้อง ในกรณีเรื่องกฎอัยการศึก ที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางนายกรัฐมนตรี ตั้งคำถามกลับมาว่า เลิกกฎอัยการศึกแล้วปฏิรูปไม่ได้ใครจะรับผิดชอบ และก็ท่านพูดถึงประเด็นของกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง ต่างๆในขณะนี้ นะครับรวมกระทั่งสื่อมวลชนได้ถามกรณีคุณวรชัยเหมะ ว่า จะดำเนินการกันอย่างไรซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าอย่าผิดกฎหมายอย่าผิดกฎอัยการศึกก็แล้วกัน ผมไม่ทราบนะครับว่าทางการข่าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ท่านมีการข่าวถึงกลุ่มการเมืองต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวกันอย่างไร แต่มุมมองของผมนั้นอย่างที่ได้ประกาศอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนว่า คนไทยนะครับซึ่งได้ฟังเรื่องรถแมพ ผมเชื่อว่าถ้าเดินไปตามรถแมพนะ ในทางการเมืองไม่มีปัญหาอะไร เพราะทุกคนรู้วันวอเวลานอ นะครับว่าจะมีการเลือกตั้ง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นวิกฤตทางการเมืองนั้นผมยังเชื่อว่าไม่น่าห่วง แต่ว่าทางการข่าวนะครับที่ว่ามีการเคลื่อนไหวที่จะเป็นอันตรายจนกระทั่งว่าปฏิรูปไม่ได้นั้น ผมไม่ทราบว่าการข่าวที่ว่ามันคืออะไร ซึ่งในส่วนแวดวงของคนเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้น เวลานี้ก็แต่ละฝ่ายก็แสดงจุดยืนชัดเจน นะครับไม่ว่าในซีกของพรรคการเมือง นะครับในซีกของกลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมือง ว่าไม่มีความสลับซับซ้อนอะไร เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่ทางพรรคเพื่อไทยคุณปลอดประสบได้แสดงความคิดเห็นว่าจะไม่เป็นอุปสรรคถ้ามีการยกเลิกการใช้กฎอัยการศึกในเขตพื้นที่ที่มีการท่องเที่ยว ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับ อยากเดิมก็ไม่เคยคิดว่าจะไปเรียกร้องอะไร แต่ว่าฟังรัฐมนตรีการท่องเที่ยวที่เขาต้องการพลิกฟื้นการท่องเที่ยว เขาบอกให้สบายใจกันได้ว่านะครับ ว่าจะได้ห่วงใยนะครับในส่วนของพวกเราจะเป็นปัญหา ในพื้นที่ในจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวซึ่งอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่กันเต็มทีแล้วนั้น แล้วถ้าจะมีการตัดสินใจยกเลิกกฎอัยการศึก นี่ก็ต้องขอเรียนย้ำว่าผมไม่ได้เรียกร้องว่าถ้าถ้าตัดสินใจเองว่า จะยกเลิกกฎอัยการศึกในเขตพื้นที่ท่องเที่ยว นะครับจะไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆจากกระบวนการของนปช เพราะเราก็รู้สภาพของประเทศเนี่ยนะครับ ซึ่งมันย่ำแย่อยู่แล้วจากการท่องเที่ยวนะครับก่อนยึดอำนาจเนี่ยนะครับ หกเจ็ด เดือนนั้นมันก็อยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนี้มาจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกาะเต่า มันก็ย่ำแย่กันเต็มทีเพราะฉะนั้นพอเจ้ากระทรวงการท่องเที่ยวประกาศ เราก็ บอกเสียงดังๆว่า ถ้าไปดำเนินการตามที่ประกาศในเขตพื้นที่ท่องเที่ยว ซึ่งทั้งประเทศเนี่ยนะครับไม่มีการยกเลิกอยู่แล้วถ้าฟังความคิดเห็น แต่ว่าถ้าตัดสินใจเฉพาะในเขตพื้นที่การท่องเที่ยว ก็ให้สบายใจกันได้ว่า จะไม่มีปัญหาอุปสรรคระหว่างกัน ซึ่งผมก็ไม่ทราบไม่ทราบว่าทางการเมืองทางการข่าวนะครับเป็นกลุ่มใดอย่างไรผมไม่ทราบแต่ผมอยากจะเรียนอย่างหนึ่งก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับ เราเอง แต่ละฝ่ายนะครับต้อง มีความเข้าใจระหว่างกัน เพราะว่าณขณะนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า บรรยากาศของบ้านเมืองมันเริ่มที่จะคลี่คลาย แต่ถ้าว่าเนี่ยนะครับ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่ทางคณะยึดอำนาจได้ตั้งเข้าไป ในสนชหรือในที่ใดก็ตามเนี่ย ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมเหมือนก่อนการยึดอำนาจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี ห้าเจ็ด นั้น ปัญหามาจากคนกลุ่มนี้ ผมพยายามอธิบายว่า นะครับผู้ที่แต่งตั้งคนเหล่านี้ จะต้องเชิญคนเหล่านี้เข้าไปพูดคุย ว่าทางคณะ ที่ยึดอำนาจ มีความต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าด้วยความปรองดองสมานฉันท์อย่างจริงจัง คนเหล่านี้ต้องไม่กวนน้ำให้ขุ่น ชักใบให้เรือเสีย ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน หาเรื่องนะครับ กับกลุ่มที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างอย่างไม่หยุดหย่อน ถ้ามีการเตือนดังๆกับคนกลุ่มนี้แล้ว ผมเชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้น แต่ถ้าปล่อยให้คนกลุ่มนี้มาอาละวาด มาฟาดฟันทำร้าย กับคนที่เขาเชื่อว่าเป็นปฏิปักษ์ ปัญหาก็ไม่จบอะ เพราะคนที่เขาถูกกระทำนะครับพูดภาษาบ้านๆเขาก็มีมือมีตีนเหมือนกัน นะครับเขาก็ต้องต่อสู้นะครับเพื่อปกป้องตัวตนของเขา นะครับไม่ว่าการใช้สิทธิทางกฎหมาย นะครับที่จะดำเนินการหรือการวิวาทะระหว่างกัน ซึ่งบ้านเมืองไม่ควรที่จะนะครับมีสภาพการเป็นอย่างนั้นกันอีกแล้ว ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ความห่วงใยเนี่ยนะครับที่ มีการระบุอย่างชัดเจนว่า ถ้าเลิกกฎอัยการศึกแล้วจะปฏิรูปไม่ได้นะครับแต่อย่างที่ผมเรียนว่า ผมไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านมีการข่าวอย่างไร แต่เอาละครับ ก็เป็นความสบายใจระหว่างกันนะครับเมื่อท่านเห็นว่ายัง ยังไม่สงบมีการเคลื่อนไหว อย่างไรเนี่ยนะครับที่จะเป็นปัญหานะครับก็ถือว่าเป็นดุลพินิจนะครับเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของตัวพลเอกประยุทธ์เอง ผมเองก็เห็นว่าสภาพการอะไรต่างๆนั้น นะครับถ้าอีกซีกหนึ่งไม่มาเหยียบย่ำกันอีกซีกหนึ่งนั้น แล้วต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ บ้านเมืองนี้จะเดินหน้ากันไปได้ อย่างไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็บอกไปยังซีกรัฐบาลว่า ให้มุ่งเน้นถึงการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน เพราะว่า ภัยทางเศรษฐกิจ นะครับหนักกว่าภัยทางการเมือง เศรษฐกิจเวลานี้ต้องยอมรับความเป็นจริง นะครับผมเชื่อว่า นะครับอยู่ที่การพูดความจริงหรือไม่ไม่พูดเท่านั้นเอง ว่าเราต้องรู้ว่าเราก็อยู่ในอาการที่หนักกันพอสมควร ที่จะฝ่าฟันวิกฤตอันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเปิดศึกสองด้านเนี่ย นะครับโดย นะครับจะโดยจงใจหรือไม่จงใจก็ตามนั้น นะครับแทนที่ว่าจะเอาสมองไปมุ่งเน้น แก้ไขความเดือดร้อนของประชาชน นะครับแต่คนกลุ่มนี้ ที่ยังมีความแค้นขวางหุ่นเดิม นะครับกลับจะต้องการเอาสถานการณ์ทางการเมือง นะครับมากลบความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ซึ่งสิ่งนี้ครับมันจะกลายเป็นปัญหา ผมเองก็อยากจะเรียนไปยังนะครับคณะผู้ยึดอำนาจว่าที่ท่านถามกรณีเรื่องคุณวรชัยเหมะที่สื่อมวลชนไปถามกันนะ ผมก็เชื่อว่าคุณวรชัยนั้น นะครับได้แสดงความคิดเห็น นะครับในทางส่วนตัวที่เขาเองได้รับผลกระทบโดยตรง จากการทำหน้าที่ของการเป็นสมาชิกรัฐสภา ของการทำหน้าที่ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็แสดงความรู้สึกนะครับเช่นเดียวกับอดีตประธานสภา วุฒิสภานิคม คือเขาต้องใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเอง นะครับโดยใช้กระบวนการยุติธรรม ในการที่จะดำเนินคดีกลับกรณีที่เขาเห็นว่าเป็นการถอดถอนที่ผิดกฎหมายไม่มีอำนาจไม่มีรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญถูกฉีกแล้วฉบับใหม่ก็ไม่ได้ให้อำนาจเอาไว้ เขาก็ต้องใช้สิทธิ์ในการปกป้องตน นะครับแต่ว่าส่วนที่จะมีการเคลื่อนไหวกันมานั้น ผมก็เชื่อว่ายังไม่มีใครไปกระทำการใดๆณขณะนี้ ทุกคนก็รู้บรรยากาศกันดี เพียงแต่ว่าอีกซีกหนึ่งเนี่ย มันต้องไม่มากดดันกันอีกซีกหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเช้ามาก็กระทืบเย็นมาก็กระทืบเช้ามากระทืบเย็นมาก็กระทืบ นะครับไอ้คนที่มันถูกกระทำมันจะหมดความอดทนเอา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่เราเตือนกันว่า ให้เอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นเรื่องหลักและเรื่องนี้แก้ไขปัญหาได้นะครับและผมก็เสนอว่าวิธีแก้ไขปัญหา ก็คือบอกให้คนที่ได้รับการแต่งตั้งจากท่านเนี่ยนะครับไปทำหน้าที่ตามปกติ แทนที่จะมาใช้เวลา นะครับแทนที่จะมาใช้เวลา ในการที่จะมุ่งเน้นที่จะประหัตประหารทางการเมืองกัน ถ้าต้องการรักษาบรรยากาศนะครับก็ต้องทำกันแบบนี้ แต่ถ้าไอ้พวกนั้นต้องการที่จะทำลายบรรยากาศมันก็ไม่จบแล้วครับพออีกพอไปวิพากษ์วิจารณ์สิ่งอีกสิ่งหนึ่งก็ต้องพูดมานะครับอย่างไม่รู้จักจบสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อได้มีการแสดงความรู้สึกกันในเรื่องนี้กันออกมานั้นนะครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองยังมีการเคลื่อนไหวกันอยู่นะครับและก็จะเป็นเหตุ ให้ปฏิรูปไม่ได้และใครจะรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้น ก็สรุปความก็คือว่าการยกเลิกกฎอัยการศึกนั้น นะครับจะยังไม่มี เกิดการเกิดขึ้นนะครับอย่างแน่นอนและพวกผมเองก็คงจะไม่ได้ไปร้องขอให้มีการยกเลิกกฎอัยการศึกนะครับ ก็ว่ากันเต็มที่มีความเชื่อกันอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าบ้านเมืองอยู่ในความรับผิดชอบของคณะท่านที่มีอำนาจกัน นะครับแต่ว่าส่วนรัฐมนตรีท่องเที่ยว นะครับถ้าจะไปต่อสู้มีการยกเลิกในเขตพื้นที่ท่องเที่ยว ก็ให้สบายใจว่าพวกผมไม่เป็นอุปสรรคนะครับในเขตพื้นที่ที่ท่านมีความต้องการที่จะฟื้นนะครับ ให้การท่องเที่ยวนั้นได้กลับคืนมานะครับนี่ก็ตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าไม่ยกเลิกยังไงนะครับดำรงอยู่แบบนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า ในความเห็นของผมนั้น เราเองก็เคยเจอกับสภาพการอย่างนี้นะครับในการยึดอำนาจในแต่ละครั้ง ไม่ได้มีความรู้สึกที่ผิดแปลก นะครับใดๆไปมากกว่านี้เพียงแต่ว่าการแสดงความคิดเห็นในแต่ละส่วนนั้น อาจจะเจอเฉพาะปัญหาในพื้นที่ เพราะผมก็มีความเชื่อนะครับและผมเชื่อว่าผู้ที่ยึดอำนาจก็มีความเชื่อเช่นเดียวกัน เพราะก็เคยพูดกันมาหลายครั้ง ว่าผู้ที่มีอำนาจนั้น จะต้องใช้อำนาจให้น้อยที่สุด นะครับใช้อำนาจ นะครับมากไปเท่าไหร่นั้น อำนาจก็จะหมดไปมากเท่านั้น แต่ยิ่งใช้น้อยนะครับอำนาจนั้นก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นบ้านเมืองจะอยู่ด้วยพระเดชอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีพระคุณเป็นตัวประกอบมีพระคุณอย่างเดียวไม่มีพระเดชก็ไม่ได้พระคุณกับพระเดชนั้นเป็นของคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลักนิติศาสตร์กับนิติธรรมนั้นมันก็จึงคู่กัน ผมเองก็เห็นว่า บรรยากาศของบ้านเมืองเนี่ยนะครับ ซึ่ง ผมก็เชื่อว่าในความกระเพื่อมความเห็นทางการเมือง มันจะมีสีสันมันจะฉูดฉาดมากขึ้นนะครับกับบรรยากาศของการปฏิรูปประเทศไทย และก็บอกกับพี่น้องว่าเราก็ต้องอดทนต่อการรับฟังนะครับความเห็นแตกต่างกันได้ได้ยังมีของสนุกขึ้นมาอีกมากนะครับอย่าได้ มีความว่ามีความรู้สึกที่ผิดหวังว่าเขาเสนออย่างนี้นี่ เพราะเราก็ไม่เคยมีความหวังอยู่แล้วไม่ใช่หรือ นะครับจากบุคคลที่เขามีทัศนคติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ข้อความต่างๆความเห็นทัศนะต่างๆถัดจากนี้ไปนะครับให้มองกันอย่างมีสตินะครับแล้วก็ตั้งหลักตั้งใจ ที่จะร่วมแสดงความคิดเห็น นะครับที่เรามีความแตกต่างกันแต่ว่าไม่เป็นปัญหาอะไรกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาสองเรื่องนี้นะครับที่เราเองก็แลเห็นแล้วว่า นะครับทิศทางของประเทศคือเรื่องรัฐธรรมนูญคือการปฏิรูปประเทศไทย จะเป็นเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะครับส่วนการแก้ไขปัญหาของประเทศนะครับก็จะใช้วิธีการก็คือว่าไม่มีลักษณะของการตำหนิประนามหยามเหยียด แต่เป็นเรื่องของการร่วมกันหาทางออกร่วมกัน นะครับที่จะแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน ผมเองต้องขอบคุณนะครับทุกข้อความนะครับที่พี่น้องร่วมไว้อาลัย นะครับเป็นความรู้สึกเดียวกันนะครับเรามีหัวใจเดียวกัน แม้ว่านะครับ จะนะครับไม่ได้เป็นพี่น้องที่คลานตามกันมา แต่ว่าการต่อสู้ที่ผ่านมานั้นทำให้เราเป็นสายเลือดเดียวกันนะครับมีความรักมีความผูกพันเดียวกัน พักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงสุดท้ายต่อ ครับพบกันในช่วงสุดท้ายของมองไกลประจำวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับกับบรรยากาศ ที่มีความรู้สึกกับการจากไปของพันเอกดอกเตอร์อภิวัน